สวัสดีครับพี่น้อง กับผม Winya พาเที่ยวนะครับเนาะ มื้อนี้สิพาเอฟซีไปติดตามเบิ่งถนนนะครับ ตรงที่ออกจากเขื่อนอุบลรัตน์ไปอำเภอโนนสัง ตรงภูขาดนะครับเนาะ เขาเจ้าว่าถนนตรงนั้น ตรงทางระหว่างลงจากภูขาดลงมา มันจะเป็นแยก เป็นตัวทีอยู่ตะกี้เนาะ ก็พี่น้องคือสิคิดออกเนาะ เป็นคือตัวทีนี่ไหมฮะ เป็นคือตัวทีนี่ รถลงจากเขามาเป็นตัวที แปลว่าตัดมาเลยเป็นถนนเลน ถนนสวนเลนไหมครับ มาเป็นตัวที คือตัวทีนะครับเนาะ มีเอฟซีบอกผมนะว่าถนนตรงนั้นเขาเฮ็ดแล้วแล้ว สร้างแล้วแล้ว ว่าซั่นว่า กว้างเลย เป็นตา งามเลย สะดวกสบายสำหรับคนที่ขึ้นขึ้นลงลงที่ไปที่มานะครับนะ Winya ก็เลยสิพาเอฟซีไปเบิ่งนะ ไปติดตามเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดแน่ เฮ็ดแล้วแล้ว แล้วจั่งใด มันเป็นจั่งใดนะครับเนาะ เดี๋ยวติดตามไปเบิ่งนะครับเนาะ ตอนนี้ Winya ออกจากบ้านนะครับเนาะ ออกจากบ้านเนาะ ออกจากบ้าน Winya มานะครับเนาะ ครับ ตอนนี้ Winya ออกจากบ้านมานะครับ ในถนนออก ถนนเส้นนี้คือถนนมาจากทางแยกเข้ามาจากเขื่อนนะครับเนาะ ทางแยกมาจากทางถนนมิตรภาพเข้ามานะครับ ตอนนี้ Winya มุ่งหน้าเข้าตลาดนะครับเนาะ ตลาดเขื่อนอุบลรัตน์เนาะ คือออกจากบ้าน Winya ออกมา ก็คืออยากไปติดตามนะครับ อยากไปเบิ่งนะครับ เพราะว่ามีเอฟซีบอกนะครับ ที่เอฟซีใกล้ๆบ้าน Winya ล่ะบอกว่า โอ้ย ถนนตรงนั้นเขาเฮ็ดแล้วแล้ว สร้างแล้วแล้ว เขาขยาย หมายถึงว่าขยายถนนตรงนั้นนะครับนะ เขาว่าเฮ็ดแล้ว สวยงามแล้วนะ สะดวกสบายแล้ว บ่อันตรายคือเก่าแล้วนะ คือพี่น้องคือสินึกภาพออกนะครับเนาะ ตรงที่ว่าถนนลงจากภูขาดนะครับ ออกจากอำเภอโนนสังมานะ ข้ามอำเภอโนนสังมาอำเภอเขื่อนอุบลรัตน์นะ มันลงจากเขามาเร็วๆนะครับเนาะ มาก็อยู่ พอลงมาปุ๊บก็ชะงักเลยไหมครับเนาะ แปลว่าเป็นตัวทีเลย หมายถึงว่ามีถนนพาดอยู่แยกมุมพอดีไหมครับเนาะ นั่นแหละ ก็เลยว่า Winya ก็เลยได้ยินเอฟซีว่านะว่า โอ้ย ตรงนั้นเขาสร้างแล้วแล้ว เขาปรับปรุงแล้วนะครับ เขาปรุงแล้ว เฮ็ดใหม่แล้วจั่งซี้นะ แต่ Winya ก็ไปพิสูจน์กันดีกว่านะว่า เขาเฮ็ดแล้วเป็นจั่งใดนะครับเนาะ เพราะว่าได้ยินแต่คนเว้านะครับเนาะ คือเรื่องของเรื่องเฮาได้ยินแต่คนเว้า มันก็ได้ยินคือเขาว่านะครับ เขาว่า เขาว่าแม่นเนาะ เขาน่ะมันเกิดที่หลังหูนะครับนะ พี่น้องเคยคิดออกเนาะ เขาน่ะมันเกิดที่หลังหู เขาว่าจังซั่น เขาว่าจังซี่นะครับเนาะ เขาว่าจังซั่น เขาว่าจังซี่นะครับเนาะ Winya ก็เลยตัดสินใจว่า เอาจังซี่ บ่ต้องไปฟังเขาว่าดอกนะครับเนาะ Winya ก็เลยว่า ไปพิสูจน์กัน พา FC ไปพิสูจน์เลย ทั้งๆ ไกลๆ บ้าน Winya นี่แหละ Winya ก็บ่ได้ออกไปนะ เพราะว่า คืออย่างที่เคยบอก FC นะว่า เขาเจ้าบ่ให้ออกจากบ้านนะช่วงนี้เนาะ บ่อยากให้ไปเที่ยวหั้นเที่ยวนี่เนาะ คลิปกับ Winya ก็บ่ค่อยได้ถ่าย ที่ถ่ายนี่ก็เพราะจำเป็นนะครับ อย่าลืมนะครับ Winya ติดแมสตลอดได้ เห็นบ่ Winya ติดแมสตลอดเลยครับ แมสตัวนี้ติดตลอดเลย เพราะว่าเปลี่ยนเด้อครับเด้อ แมส Winya มันมีซื้อมาเป็นกล่องเด้อนี่ บ่สิว่า โอ้ ถ่ายยามใดคือเห็นแต่แมสตัวนี้แต่เนาะ บ่สิว่านะครับเนาะ ก็คือ Winya เปลี่ยนใหม่นะครับ ซื้อมาเป็นกล่องเลยนะครับ ซื้อมาเป็นกล่องก็เปลี่ยนใหม่เลยนะครับ เปลี่ยนใหม่เลย ก็หมายถึงว่า Winya ที่ถ่ายคลิปที่เข้าเมืองขอนแก่นต่างๆ ที่ FC เข้ามาต่างๆ นะครับ พอดีก็มีทางอ้ายชายเพิ่นเข้าในตัวเมืองนะครับ เพิ่นให้ไปส่งแหน่เนี่ย ผมก็ฉวยโอกาสไปเนาะ ไปส่งแล้วก็ไปถ่ายคลิปให้ FC เบิ่งนำ เพราะ FC เพิ่นขอมาสิเนาะ หลายๆ คลิปที่ผ่านมานะครับเนาะ แล้วก็มื้อนี้คือกัน FC บอกว่า เขาบอกว่าถนนตรงนั้นเขาเฮ็ดแล้ว ขยายแล้วนะครับเนาะ มันขยายแล้วเป็นจังใด คอยติดตามไปเบิ่งนะครับเนาะ ครับผม ก็คือ Winya บอกนะ FC ไปไส Winya ไปไส ก็สิบ่ค่อยลงรถนะครับเนาะ ก็คือภาวะบ่ดีนะครับ บรรยากาศอีหยังก็บ่ค่อยสะดวกนะครับ Winya สิบ่ลงไปในกลุ่มชนคนหลายๆ นะครับเนาะ ก็คืออย่างพี่น้องทราบข่าวเนาะ Winya ก็โอเค เป็นห่วง FC ทุกท่านนะครับเนาะ ก็ FC ทางชลบุรีเนาะ โอโป้นะครับ ทางเพิ่นก็บอกมา พี่ Winya ให้โรคภัยยังมันหายดีก่อนเจอกันเด้อนะ เพิ่นก็บอกมาครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับเนาะ เพิ่นติดตาม Winya มาตลอดนะครับ ทางชลบุรี ก็หลายมุมแหละครับ หลายๆ ที่นะครับเนาะ Winya ก็กล่าวถึงแน่บ่ถึงแน่นะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับเด้อ คอมเมนต์เข้ามาดีใจนะ เห็นคอมเมนต์เข้ามาได้อ่านคอมเมนต์แล้วก็ โอ้ ดีใจนะครับ ตอบคอมเมนต์เข้าไปนะครับเนาะ ตอบคอมเมนต์กันไปมา FC ก็อยากไปเห็นหั้นเห็นนี่นะครับ ก็จั่ง FC ก็บ่เอ่ยนามเพิ่นดอกนะครับเนาะ เพิ่นอยากให้ไปรีวิวถนน ขยายถนนจากบ้านศิลานะครับ บ้านศิลาออกมาสำราญนะครับ กะ Winya ผ่านไปอยู่ครับ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปนะครับเนาะ บ่ได้ถ่ายคลิป ไปอยู่ ไปอยู่ บ่ได้ถ่ายคลิปนะครับเนาะ ครับ ก็คือ Winya ไปผ่านมาอยู่ บ่ได้ไปถ่ายคลิปให้เบิ่งนะครับเนาะ เพราะว่า เวลาบ่มีนะครับเวลาหน่อยๆเดี๋ยวให้โอกาสดีนะครับเวลาดี Winya ไปนะครับเนาะ ครับตอนนี้ Winya เข้าในตลาดเลยเด้อครับเด้อ ขับรถผ่านเข้ามาในตลาดเขื่อนอุบลรัตน์แล้วเนี่ยตลาดอุบลรัตน์นี่แหละเห็นไหมครับเนาะ ตลาดอุบลรัตน์นี่แหละครับเนาะ นี่ตลาดอุบลรัตน์นี่ครับเนาะนี่ครับตลาดเพิ่นอยู่นี่แหละ หันออกซ้ายมือกับไปทาง หันออกทางซ้ายมือนะพี่น้องเนาะหันออกซ้ายมือ Winya ออกไปทางนี้นี่นี่ เนี่ยทางนี่ครับเห็นปะ ทางเลี้ยวไปทางนี้ซ้ายมือนี่ ก็เป็นไปทางบางแสน2แหล่งท่องเที่ยวของเขื่อนอุบลรัตน์นะครับเนาะเนี่ยตลาดเทศบาลเพิ่นก็อยู่นี่นะครับเนาะที่นั่นเห็นอยู่ซ้ายมือเนี่ยซ้ายมือ Winya นี่นะครับเนาะ สิตรงไปพูดแล้วครับสิตรงไปทุ่งภูขาดนะครับเนาะ ตรงที่เขาเจ้าว่าขยายถนนใหม่นะครับเนาะเดี๋ยวคอยติดตามไปเบิ่งครับ เพราะว่า เฮา คือ FC เพิ่นบอกว่าถนนตรงนั้นขยาย แล้วแล้วก็เฮ็ดใหม่แล้วเรียบร้อยแล้วสวยงามแล้วนะครับเฮาต้องไปตรงนู้นนะครับเนาะ คันตรงพูดขึ้นอุบลรัตน์นะครับเนาะกับ Winya เคยถ่ายคลิปให้เบิ่งดูอยู่นะครับเนาะ เลี้ยวนะครับ มาฮอดบ่ทันเข้าได้ตัวไอ้เขื่อนอุบลรัตน์เด้อครับบ่ต้องเข้าไปในเขื่อนเด้อครับเด้อมีป้ายบอกอำเภอโนนสังเห็นบ่ ถามว่าป้ายอำเภอโนนสังครับให้เลี้ยวขวามือเข้าไปนะครับเนาะ ครับทางหนองบัวลำพูนี่แหละเฮาเลี้ยวขวามือนะครับเนาะ เลี้ยวขวามือไปนี่เลยครับเข้าไปนี่เลยนะครับนี่เลี้ยวปั๊บไปนี่ครับเห็นปะ เลี้ยวไปทางอำเภอโนนสังนั่นแหละทางหนองบัวลำพูนะครับเนาะทางจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับเนาะ ครับ เนี่ยถนนก็ดีมาตลอดนะครับจาก ทางแยกปากทางเขื่อนปากทาง อำเภอน้ำพองจะขับไปคุ้นเข้ามานะครับเนาะ ไปฮอดหนองบัวลำพูไปฮอดเมืองเลยได้เด้ครับเห็นไหมหมองเมืองเลยไปได้176กิโลเด้นะไปได้สบายสบาย เห็นไหมครับ พี่น้องเห็นมาบ้านนี้ก็ตรงนี้ก็เป็นเปิดร้านอาหารเลยเห็นไหมนี่ เห็นไหมครับ สร้างก็สร้างเป็นร้านอาหารทุ่งไร่ทุ่งนาได้ร้านอาหาร งามๆหลายหม่องนี่ครับอยู่นี่เด้อ อยู่แถวนี้ครับร้านอาหารสวยงามหลายหม่องเลยนะ เขามาเคิมบรัด มือแต่ของอยู่ของกินได้นี่เนี่ยอยู่ทั้งขวามือนี่เห็นไหมทั้งข้างๆสองมือไม่ยากนี่ครับ เนี่ยร้านอาหาร ยายนอมฟิตยังไงนะครับเห็นปะ ครับ ก็ข้ามสะพานลำน้ำพองนี่นะครับเนาะข้ามสะพานลำน้ำพองนี่แหละ ครับนี่ลำน้ำพองนะครับเนาะเขื่อนอุบลรัตน์ก็ตรงไปเทิงบุระโคโน่นนะครับ เขื่อนอยู่เทิงบุระเขื่อนอุบลรัตน์นะครับเนาะ เขาก็ตรงอาลาดอาลาดมาเลยนะพี่น้องเด้อ ไปน้ำพองได้อำเภอน้ำพองเลี้ยวขวามือได้นะครับ โนนสังตรงไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับตรงไปอาลาดอาลาดโลด เห็นบ่ครับ ง่ายๆนะพี่น้องเนาะ อันพี่น้องผู้เคยมาก็สิ โอ้ ผมก็ไปมาอยู่บ่เซาดอกครับ ผู้บ่เคยมาก็สิ เอาตามคลิป Winya เบิ่งนะครับเนาะ เนี่ยมาเรื่อยๆ เลยครับ ก็มีปั๊ม ปตท. เพิ่นละปั๊มใหญ่เลย มาจอดพักดื่มกาแฟหรือเข้าห้องน้ำห้องในอยู่นี่กันก็ได้กันนะครับเนาะ ปั๊ม ปตท. เพิ่นนี่นะ เห็นว่าก่อนสิข้ามภูขาดนะครับเนาะ ครับ ตรงตามมาเลยครับ ถนนแต่เป็นถนนสวนทางนะครับ ถนนสวนเลนอยู่นะครับเนาะ ถนนสวนเลนอยู่นะครับ ขี่มาสบายๆ พี่น้อง ก็เราเข้ามาในเขตเขื่อนอุบลรัตน์นี่ บ่อึดแนวอยู่แนวกินนะครับ ร้านอาหารสวยๆ งามๆ ก็หลายนะครับเนาะ นี่เห็นบ่ รถจอดแถวร้านอาหารนี่ครับนี่นะ ร้านกับข้าวกับปลาน่ะแถวนี้ครับ ถนนจะเป็นซี่ ซ้ายขวามือมีแต่หนทางถนนเนี่ยนะครับ แล้วก็ โอ้ กำลังก่อสร้างอีกมากมายเลยครับเนาะ นี่อยู่ตรงขวามือ Winya นี่ครับ ร้านอาหารมีชื่อเสียงเด้นี่ Winya สิมากสิมาอยู่ นี่ครับ อู่ข้าวอู่น้ำนี่เห็นบ่นี่ครับ ร้านอู่ข้าวอู่น้ำ ยูทูบเบอร์หลายคนมาถ่ายทำนะครับ มาถ่ายพี่น้องเบิ่งแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวว่าง Winya สิพาเข้าไปเบิ่งข้างในนะครับเนาะ ที่จอดรถกว้างขวางเลยนะครับ นี่เห็นปะ คนมาหลายๆ เลยครับ มาชมเบิ่งนะครับ อู่ข้าวอู่ปลา อู่ข้าวอู่น้ำนะครับ สวยงามเลยนะครับนะ ขับมาเลยครับ ขับไปเรื่อยๆ ถนนสวยงามแบบนี้ล่ะ งามๆ แบบนี้เลย อาลาดอาลาดมาเลยพี่น้อง เห็นบ่นี่ ยาวๆ นี่ก็ร้านตลาดอาหารที่พี่น้องนี่เห็นบ่ นี่ก็แม่นนี่ นี่เห็น เนี่ย ข้างหน้าเฮานี่ เป็นแหล่งร้านกาแฟร้านอาหารนะครับ ตรงนี้เห็นบ่นี่ เห็นบ่ครับ สวยงามเลยนะครับนะ อยู่ที่ตะบกนี่แหละครับเนาะ เป็นร้านอาหารอยู่ข้างตังเทศบาลหรือตำบลนี่แหละ อบต. นี่ครับเนาะ ขี่มาเรื่อยครับ ขับมาเรื่อยๆ นะครับ ถนนขับมาบ่ยากครับ ง่ายๆ ผู้สิเดินทางไปเมืองเลยก็ไปได้ ไปหนองบัวลำภูก็ไปได้นะครับเนาะ ครับ เนี่ย ไปหนองบัวลำภูได้เลยนะครับ นี่ ยาวอาลาดอาลาดเด้อครับเด้อ เห็นบ่ มีป้ายบอกเบิดเลยล่ะครับ เห็นบ่ ถนนเขาเจ้าเหลี่ยมเลย เห็นบ่ งามแล้วครับ เหลี่ยมเลย เห็นบ่ ครับ บ่รถใส่ความเร็วได้ชู้เลยนะครับเนาะ ชมบรรยากาศข้างทางไป มีไฮ่มีนานะครับ ต้นไม้เขียวชุ่มชุ่มชื่นนะครับนะ ครับ นี่นะครับ เป็นลักษณะจังซี่ นี่ก็มีการก่อสร้างนี่ครับ เห็นบ่ เขาเจ้าจัดเป็นรีสอร์ทหรือหยังสักอย่าง เห็นบ่ครับเนี่ย อยู่ข้างมือซ้าย Winya เห็นบ่ เนี่ย เขาเจ้าจัดเป็นรีสอร์ทหรือหยังข้างในนะครับเนาะ เดี๋ยวบ่แน่แล้วมาเดี๋ยว Winya สิพามาเข้ามาชมอยู่ใกล้ๆบ้าน Winya นะครับเนาะ ช่วงนี้ไปไกลออกต่างจังหวัดบ่ทันได้ก็บ่ทันได้ไปนะครับเนาะ โอ้ นี่ฮอดแล้วอีหลีพี่น้อง เดี๋ยว Winya ตีซ้ายมือ นี่ เห็นบ่ครับ นี่แหละทางแยกข้างหน้าเนี่ยครับ เห็นบ่ ถนนกว้างเลยเนี่ยครับ ปกติสิเป็นถนนสวนเลนมาบางหันนะครับนะ บาดนี้ Winya จอดได้เลนหนึ่งเด้นี่ เห็นบ่ เนี่ยเลน Winya อยู่ตัวเนี่ยนะครับ เนี่ยเห็นบ่ เหลี่ยมเลย แล้วก็เลนที่ Winya ขับอยู่ตัวนี้หนึ่งเลน แล้วก็เลนแล่นอยู่ขวามือ Winya อีกเลนหนึ่ง เห็นบ่ มาทางพุ้นคือกัน เป็นสองเลนคือกันนะครับเนาะ เห็นบ่ โอ้ สะดวกสบายครับ ติดหลอดไฟอะลาอารามเลย เห็นบ่ ติดไฟสว่างแสะ โอ้ สวยงามเลยครับ แม่นอีหลี อีหลีแล้ว แล้ว แล้วครับ พี่น้อง งามแล้ว งามแล้ว เห็นบ่พี่น้องนะ ก็รู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เขาเจ้าก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับเนาะ รู้สึกก็เปลี่ยนแปลงไปอีหลี นี่ เห็นบ่พี่น้อง สังเกตบ่ มาฮอดเลนนี่ปุ๊บ มาฮอดหม่องทางแยกสิไปอำเภอโนนสังนี่ ขึ้นไปเด้อ อำเภอโนนสัง เลี้ยวขวาไปนี่นะ เลี้ยวซ้ายไปนี่นะครับนะ กับถนนส่วนที่ว่าตรงไปก็ตรง เห็นบ่ เลี้ยวก็เลี้ยว เห็นบ่ฮะ เลนเลี้ยวก็สิมีเลนเลี้ยวมาเลย เห็นบ่ แยกออกมา เลนตรงไปก็ตรงไปเลย เห็นบ่พี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดใหม่ สวยงาม แล้วเลนจอดก็มีครับเนี่ย เลนที่ Winya อยู่นี่ก็จอด เห็นบ่ พี่น้องสังเกตบ่ แล้วเลนตรงไปก็รถคันนั้นแล่นไปแล้ว เห็นบ่ครับ ตรงไปเลย เห็นบ่ ตรงอาลาดเลยครับ เห็นบ่ คือเมื่อก่อนนี่แล่นมานี่ เป็นเลนเดียว หันเลี้ยวก็เลี้ยวเลย ผู้รอไปก็ไปบ่ได้ไหมครับ ต้องรอตูดกันเนาะ เห็นบ่ คันที่มา เห็นบ่ คันที่มาก็มาเลย เห็นบ่ฮะ มาอาลาดลาดมาเลย เห็นบ่ เขาเจ้าแยกเป็นสัดเป็นส่วนนะครับ ตอนนี้แยกเป็นสัดเป็นส่วนเลย เห็นบ่ สวยงามเลยครับ เห็นบ่ นะครับเนาะ ผู้เดินทางมาจากตัวเขื่อนอุบลรัตน์ มาจากขอนแก่น เฮาสิเดินทางไปหนองบัวลำภูก็มาเส้นนี้ง่ายสบายเลยครับ เห็นบ่ กว้างขวางเลยนะครับเนาะ เห็นบ่ ก็ตีเลนเป็นถนนขึ้นเลนคือเก่าครับ สวยงามเลยนะครับ พาไปเบิ่งว่าขึ้นภูขาดขึ้นแบบใดไปจังใดนะครับนะ เอา สวยงามครับ กว้างขวาง ถนนใหม่เอี่ยมเลย สวยงามนะครับ นี่สวยงามเลย นี่เห็นปะ สบายสบาย นี่เห็นปะ โอ้ย เหลี่ยมเลยครับพี่น้อง เลนซ้ายมือก็จอดได้หรือวิ่งได้ สมมติส่วนรถหนักเข้าออกไปเลนซ้ายนั่นก็ได้แม่นบ่ครับเนาะ ลาดยางใหม่เอี่ยมเลย สายเสาไฟเป็นแถวนะครับ แสงสว่าง บ่งบอกให้เป็นทางแยกนะครับเนาะ เป็นทางแยก Winya มุ่งหน้าไป อำเภอ โนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับเนาะนี่ครับ ทางไปภูขาดนะครับเด้อขึ้นภูขาดนะครับเนาะ ขับรถขึ้นภูล่องเบิงนะครับเนาะเอาให้พี่น้องไปเบิงนะครับ ไฟเขาเจ้าติดมาตลอดเลย โอ้เขาเจ้าถมถนนสิมีการเฮ็ดอีหยังแน่ก่อสร้างอีหยังแน่นะครับเนาะ นี่นะครับเด้อเนี่ยภูเด้ครับเฮาขี่รถขึ้นภูเด้อครับเด้อนี่ ขับรถขึ้นภูเลยนี่เห็นบ่ครับ เนี่ยอาดาดอาลาดเลยนี่ครับนี่ ปืดปืดปืดนะขึ้นเขานะครับภูขาดเขาเรียกภูขาด คือตรงนี้ สมัย Winya เป็นเด็กน้อย บ่ได้ข้ามเลยครับตรงนี้เป็นภูเป็น เขาเรียกอุทยานเนาะสิข้ามไปบ่ได้เด้ครับ นะครับไปข้ามผุนเลยไปอีกเลยไปทาง โนนสาดนะครับอำเภอโนนสาดนั่นแหละนะครับเนาะ ที่ไปลักษณะแบบนั้นเห็นบ่ เขาเจ้าก็ มาสร้างถนนตัดข้ามไปนี่ใกล้ๆนะครับมันอาจจะเป็น ภูเตี้ยจักหน่อยนะครับผมว่าหม่องนี้สิเตี้ยจักหน่อยนะครับเนาะภูสิเตี้ยกว่าหมู่จักหน่อย นะครับ กะ ถึงว่าเป็นถนนสวนเลนแต่กะ กว้างอยู่ครับสำหรับ รถหนักก็อยู่เลนซ้ายแต่ถนนบ่ดีปานใดนะครับเนาะ เพราะว่ารถใหญ่แล่นหลายนะครับเนี่ยรถใหญ่แล่นหลายขึ้นภูนำนะครับเนาะ เนี่ยรถ Winya กระเทือนย้อนอยู่นะครับ ครับโค้งจักหน่อยนะครับเนาะ ก็บ่ถึงกับสูงมากชันมากนะครับบ่ชันมากเนาะ นะครับเขาเจ้าก็วางเสาเขาเจ้าวางสายไฟนะครับเนาะ วางเสาไฟนี่ครับ นี่ครับเนาะเห็นบ่ ว่านี่ต้องหักซ้ายแห้งๆนะครับเด้อนี่เห็นบ่ พี่น้องหักซ้ายแห้งๆ ปึ๊บเห็นบ่ครับ ครับเกิดนานเห็นบ่ครับขึ้นมาสะดวกสบายเลยเห็นบ่ นะ โนนสังนี่ครับ หนองบัวลำภูเห็นบ่ ประตูสู่หนองบัวลำภูนะครับนี่ครับ ครับเห็นบ่ ภูหลุบเด้อนะครับภูหลุบนี่นะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่นะ จุดชมวิวเด้อพี่น้องเห็นบ่มีประชาชนมาเที่ยวหลายเห็นบ่พุ่น รถจอดเป็นแถวเลยเห็นบ่นะครับเนาะวันนี้ Winya ถ่ายคลิปดูอยู่ครับเนาะ ถ่ายคลิปดูอยู่ อัน FC เพิ่นสิมาเที่ยวกะมานะครับผู้บ่เคยมาก็ลองมาเที่ยวเบิ่งนะครับเนาะ ขึ้นมาก่อนสิไปเดินทางต่อก็มารับชมวิวมาขอพรปู่หลุบกันก็ได้นะครับเนาะ จุดชมวิวเนี่ยครับเนาะอยู่นี่ล่ะเห็นบ่ ตะฮักตะแพงแบ่งปันโนนสังนี่นะครับเนาะ อุทยานแห่งชาติ ยังนะภูเก้าภูพานคำเห็นไหมครับเห็นไหมนะครับภูขาดคือมันเป็นภูนะครับภูสูงๆเนี่ยแหละเขาจะมา เจาะนะครับเจาะเป็นทางนะครับนะ จังซี่ละตามนี้นะพี่น้องนะ ก็คือมาบอกเส้นทางกับมาเบิ่งเส้นทางนำนะครับเนาะ ครับผมคอยติดตามเบิ่งว่าตรงนั้นมันจะเป็นตรงไหนนะเนาะพี่น้องเนาะคอยติดตามเบิ่งเนาะ ครับ Winya ก็ตีรถนะครับกลับคืนมานะครับ ก็คือพา FC ไปเบิ่งแล้วนะครับ ไปเบิ่งแล้วว่า ตรงทางขึ้นภูเป็นจั่งใดแน่ แล้วก็ขึ้นไปแล้วไปชมวิวจั่งใดแน่นะครับ เห็นบ่ข้างนอกข้างล่าง บรรยากาศสวยงามลงจากภูมานะครับ ก็บ่ถึงกับสวยงามเลิศเลอเพอร์เฟกต์นะครับ คือว่าพา FC มาตามเบิ่งถนนนะครับ ที่เขาเจ้าสร้างใหม่ เพราะมันสร้างใหม่แล้วเขาเจ้าเฮ็ดใหม่ ก็คือเฮ็ดถนนตรงนั้นนะครับ ตรงที่ทางเลี้ยวขึ้นมาภูนี่นะครับเนาะ ก็คือลักษณะที่พา FC มาเบิ่งนี่แหละนะครับนะ Winya ได้กลับรถขึ้นมานะครับ กลับรถขึ้นมา สิพาไปเบิ่งถนนตรงนั้นนะที่เขาเจ้าสร้าง เขาเจ้าสร้างแบบใด เขาเจ้าเฮ็ดให้มันสะดวกขึ้น ให้มันลดความเสี่ยงเกิดการอุบัติเหตุได้นะครับเนาะ หมายถึงว่าจัดการตรงนั้น คือให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ให้มันเป็นระเบียบตรงที่ว่าสำหรับรถเลี้ยวก็เลี้ยว เห็นไหมครับ รถเลี้ยวก็เลี้ยว รถไปก็ไป รถตรงก็ตรงสินะครับเนาะ เป็นเลนไผเลนมันให้เบิ่งนะครับเนาะ นะครับ ตรงที่ FC เห็นนะครับเนาะ ถ้า FC บ่เคยผ่านดูๆ ก็สิ โอ้ เคยไปแล้วสินะครับเนาะ แต่กะสำหรับ FC บ่เคยมานะครับเนาะ ครับ เบิ่งได้ความรู้นะครับเนาะ ผู้เพิ่นผ่านมา หรืออาจ FC ผู้เพิ่นบ่เคยผ่านมา ผ่านมาแล้วสิรู้ว่า เออ ถนนมันเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับ เห็นบ่ มันใหม่เลยครับ นี่บ่ เลน Winya แล่นนี่ก็กว้างนะครับ เห็นบ่ เลนให้เฮาสิกลับไปทางขอนแก่นนะครับเนาะ ตอนนี้ Winya มุ่งหน้ากลับคืนมาทางเขื่อนอุบลรัตน์เด้อครับเด้อ หันหลังให้อำเภอโนนสังนะครับเนาะ เห็นบ่ เลนอยู่เลนซ้ายสุดก็แล่นได้นะครับ กว้าง เลนเฮาสิไปได้ เอา เห็นบ่ สังเกตบ่ครับ รถที่มาจากทางอำเภอโนนสะอาด เห็นบ่ เพิ่นเลี้ยวเข้ามาเลย เห็นบ่ครับ แต่สิบ่มีไฟแดง เห็นบ่ น่ะ เห็นบ่ครับ เนี่ยพี่น้องสังเกตบ่ เห็นบ่ครับ เนี่ย อันผู้สิเลี้ยวซ้าย เห็นบ่ ผู้เลี้ยวซ้ายเพิ่นก็เลี้ยวไปเลยนะครับเนาะ ผมสิเลี้ยวขวา ผมก็ออกมาจักหน่อย มันกว้างไหมครับ กว้างแล้ว เห็นบ่ เป็นแบ่งโซนแบ่งหยังดีๆ เห็นบ่ครับ รถที่มาจากทางโนนสะอาดคือกัน เห็นบ่ กว้าง เห็นบ่ครับ โซน เห็นบ่ รถเพิ่นสิมาเด้ นี่รถเพิ่นมาจากเขื่อนอุบลรัตน์ไปอำเภอโนนสะอาดเนาะ ครับ Winya ก็โล่ง เห็นบ่ มันสิกว้างขวางไหมครับ แนมสะดวกสบายไหมครับ เห็นบ่ นะครับเนาะ มันเป็นไฟกระพริบซื่อๆ นะครับนะ เห็นไหมครับ เนี่ย Winya ออกมาตรงนี้ Winya ก็ตีเลนซ้ายเลย ให้รถมาทีหลังนี่ไปก่อนได้ เห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหมครับ สะดวกสบายขึ้น เห็นไหมครับ เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย รถ Winya อยู่เลนซ้าย รถเขาเจ้าไปก่อน เขาเจ้าฟ้าว เห็นไหมครับ สังเกตได้บ่ เห็นไหมนะครับเนาะ พี่น้อง กะจั่งซี้ล่ะ Winya มีหยังข้อมูลดีๆก็มาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ พา FC มาเบิ่ง เห็นบ่ ถนนงามๆนี่นะ เห็นบ่ เนี่ย Winya แล่นได้เลย สบายบือเลย เห็นบ่ครับ นี่ สบายสบายเลย เห็นบ่ แล่นเลนซ้ายก็ได้ เข้าเลนหลักก็ได้ เนี่ย รถมาข้างหลัง Winya ปล่อยเขาเจ้าไปก่อน เขาเจ้าก็ Winya ก็อยู่เลนนี้นะครับ Winya ก็อยู่เลนนี้ เห็นบ่ครับ แล่นเลนซ้ายสบายสบายนะครับเนาะ นะ เห็นไหมครับ Winya ก็เดินทางมุ่งหน้าไปเขื่อนอุบลรัตน์ เข้าขอนแก่น กลับบ้าน Winya พุ้นละนะครับ ครับ คลิปนี้ก็มีอย่างไรนะครับ พา FC มาติดตามเบิ่งถนนขึ้นภูขาด ทำใหม่ สวยงาม สะดวกสบายแล้วครับเด้อพี่น้อง โอ้ บรรยากาศเถอะวะ ภูเขานะครับเนาะ โอ้ สวยงาม ครับ คลิปหน้าเจอกันพี่น้อง ว่าไปไสนะครับเนาะ นะครับ ครับ คลิปนี้ Winya ก็บ่มีหยังหลาย ขอให้ FC อยู่ดีมีแฮงทุกคน พ้นจากสิ่งที่บ่ดีนะครับ สิ่งที่เลวร้ายก็ให้มันผ่านไปโดยดี และขอให้มีความสุข ร่ำรวยถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ทุกคนทุกคนเด้อ คลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ กับผม